ไหนๆช่วงนี้ผมก็เล่นเกม Sonic เยอะแล้วนะครับ ผมว่าผมไม่ควรจะพลาดนะฮะ ที่จะแวะมาเล่นเกม Sonic ในเวอร์ชันนี้นะครับ กับช่วง Horror วันละนิดจิตแจ่มใสนะฮะ ใน Sonic dot exe นะครับ แต่ว่า Sonic อันนี้นะครับ ชื่อว่า Sonic dot EYX นะครับ ไม่ใช่ Sonic dot exe จะเรียกว่าเป็นแฟนเกมได้ไหม Sonic เวอร์ชันนี้ มันจะหลอนแค่ไหนนะฮะ กับ Sonic dot EYX นะครับ อืมอืมอืมออกเกมเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ไม่ได้สิ เราทำใจมาแล้ว นี่มันไม่ใช่ ROM hack แบบปกตินะ ลบมันเดี๋ยวนี้ นายกำลังจะหมดเวลา วิ่งแค่ intro ยังหลอนเลย อืม นี่ไงตาเดียว แป๊บหนึ่งเบาเสียงก่อน เหมือนเกมปกติ เหมือนจะไม่มีอะไร ใช่ไหมอ่ะฮะ กระโดดยังไงเนี่ย เทล โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำไมเป็นเทลล่ะ ทำไมถึงเป็นเทล Sonic หายไปไหน Sonic ไม่ว่างเหรอ โอเค เด้งได้ เอ้า เดินชนอะไรอีก เทลบินไป โอเค เหมือน เหมือนจะไม่มีอะไร เหมือนเป็นเกมธรรมดา ไม่น่าจะมีอะไร คงเล่นได้ปกติ พุ่งตัวยังไงเนี่ย ชาร์จได้ เอ้า เดี๋ยวนะ ชาร์จยังไงเมื่อกี้ อ๋อ บินได้ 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 กดกระโดดเรื่อยๆ เป็นการบิน เออ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บินไป บินไป เออ บินไปเลยเทล เฮ้ย Sonic ไปไหน นายไปไหน Sonic กลับ กลับมาก่อน ทางมันอยู่ด้านนู้น ไปไหนเนี่ย ขึ้นไปข้างบน มี Sonic วิ่งกลับไป ไปไหนก็ไม่รู้ โอ้โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เจอฉันที่จุดเริ่ม ไปเจอฉันที่จุดเริ่ม เทลทำไมตาเป็นอย่างนั้นล่ะ ทำไมตานายเป็นอย่างนั้น Make it stop หยุดเดี๋ยวนี้ เอาแล้วของจริงมาแล้ว เกมยังร่าเริงอยู่เลยเมื่อกี้อ๋อนักเคิลนักเคิลนายทำให้ฉันสะอิดสะเอียน ทำไม อะไรทำให้นายสนุกขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่ได้ทำอะไรกับนายเลยนะ ก็แค่มาเล่นเกมอะทำไมต้องดุด้วย บางทีเทลอาจจะพูดถูก เอาเราไม่ควรจะได้รับความเจ็บปวดแบบนี้ เขากำลังมา ตานายเป็นไร นักเคิล Sonic พยายามจะเจาะมาที่ระบบอินเทอร์เน็ตผม ไม่ได้ต่อเน็ต เปิดกลับมาอีกรอบหนึ่ง soft reset มันจะต่อจากเดิมไหม ลองแบบอื่นดูบ้างนะฮะ อะไรล่ะ อ้าว เอ็กแมนก็มา Sonic เทลอยู่กันครบ อือฮึ โอ้ยเวอร์ชันไหนอีกเนี่ย เทลกำลังวิ่งไป เหมือนมีดวงตามองเราอยู่ฮะ ดวงตาของเจ้า Sonic แต่เทลก็ยังวิ่งอยู่อ๋อไม่ใช่เทลเลยโอ้โหจอทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห Sonic เออผมไม่ได้บังคับอะไรเลยนะเขาเดินเอง แต่ Sonic วิ่งตามมาวิ่งตามเลมา อ๋อ ทุกอย่างไปรวดเร็วมาก ตามไม่ทัน ดวงตาคู่หนึ่งกำลังมองเราอยู่ อันนี้ฉากจบเหรออ้าว Sonic นายคือ Sonic ตัวจริงใช่ไหม ทำไมตาปลืออย่างนั้น ลืมตาขึ้นมา ลืมตาขึ้นมา เดินไป มี Sonic อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง คิสตันเล็กโซนหนึ่ง โอเคคราวนี้เล่นมาเป็น Sonic แล้วเทลไปไหน เทลหายไปไหน เออ มี Sonic อีกคนหนึ่งตามเรามาข้างหลังนู่นบินอยู่ ใช่ไหมเท่าหรือเปล่า การเล่นเกม Sonic ของผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs> ไม่สิเราต้องแยกแยะสิอันนี้เวอร์ชันที่เป็นแบบ EXE ส่วนเวอร์ชันปกติก็ร่าเริงเหมือนเดิมมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเหมือนมีป้าย Sonic อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไป checkpoint checkpoint มันไม่ใช่สีนี้ไม่ใช่เหรอมันเป็น พื้นร่วง what เฮ้ย พื้นร่วง Sonic เกิดอะไรขึ้น เออ ดวงตาใคร ทำไมกลับมาที่เนี่ย ทำไมกลับมาที่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้คืออะไร โอ้ยโอ้ย อ่ะเด้งขึ้นไปใหม่ ไปอีกรอบหนึ่ง เออเช็คโอ้โห โอ้โห ทุกอย่างมันรวดเร็วมาก ตามไม่ทันเมื่อกี้ร่วงตรงนี้ใช่ไหมร่วงอีกแล้ว ไม่รู้ต้องไปตรงไหนนะฮะ ผมวนอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้ว พื้นร่วงลงไปถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างล่ะ ได้ไหม ฮะ เกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิมเหรอโอ้ ผ่านยังไงเนี่ยตรงนี้ จากเกมหลอนกลายเป็นเกมหัวร้อน ต้องไปทางไหนล่ะครับ อืม เอออ๋อต้องวิ่งหรือเปล่า อ๋อถึงว่าล่ะ โอ้ต้องวิ่งผ่านตรงนี้ วิ่งไป Sonic อืมอย่าให้โดนจับ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ผ่านสักที เออ เออเออยิ่งวิ่งยิ่งหลอนยิ่งวิ่งยิ่งหลอน Sonic เหนื่อย Sonic เหนื่อยแล้ว อ๋อ ที่หน้าจอนะฮะมันมีขึ้นมาบอกว่า I want to see you ฉันอยากจะเห็นนาย พยายามจะเข้ากล้องผมเหรอ เสียใจด้วยเพื่อนคอมเราไม่มีกล้อง <laughs> เราเล่นบน พี ซี เพื่อน no นายไม่สามารถเข้ามากล้องเราได้ เสียใจด้วย ฉันอยากจะเห็นนายน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ต้องเจอกันดีกว่า อ่าฮะ no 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 ไม่มีกล้องครับ เสียใจด้วยนะ <laughs> นายอด อ่า เออ Sonic เดี๋ยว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 ทำไมรอบนี้มาเต็มจอ กระโดดไปไหนเมื่อกี้ ผมไม่ได้บังคับนะ อ๋อบังคับได้แล้วโอเค โอ้เป็นเกมที่หลอนและชวนงงมาก หัวร้อนหน่อยๆเออ อือฮึ เอ้ยตกอาจจะขึ้นไปได้เอ๊ะศัตรูหายไปไหนหมด ศัตรูหายไปไหนหมด แล้วทำไม Sonic ตาเป็นอย่างนี้ ตาหายไปไหน checkpoint หายเอ๊ะพื้นตรงนี้เปลี่ยนไปฮะ พื้นมันเปลี่ยนไป เฮ้อหันมาดูอะไร หันมาดูอะไร Sonic อืม อืม อืมอืม อย่านะ อย่านะ หยุดนานอย่างนี้ อืม อืม หยุดนานเกินไปละ เดินได้ไหม เดินเดินไม่ได้กระโดด กระโดดกระโดดไม่ได้ <laughs> Sonic ทำอะไรเนี่ย เอาล่วง ไปไหนโอ้โห อุตส่าห์เตรียมใจแล้ว อกลับมา ในโลกที่สดใสเอาทำไมกระโดดไปสูงจัง กระโดดสูงมาก อืม โอเค ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ว่าจะกลับไปเล่นภาคแรกต่อสักหน่อย อ้าวล่วงลงมา เออข้างหลังเมื่อกี้ใคร ข้างหลังเมื่อกี้ใครผ่านใช่ไหม ยังไม่อีกเหรอ อือ โอ้โหชน เออ หยุดเองดูข้างหน้า เจออะไร มีใครมาข้างหน้า เอเอ็กแมนเหรอ อืม เอ็กแมนมาจริงด้วย โอ้ ไม่เท่าโอ้โห ใช่ไหมไม่เท่าหรือเปล่าเมื่อกี้ เออ เทล นายไปไหนมา ต้องเล่นเป็นเทลอีกเหรอ เนี่ยตาแบบแปลกๆหมดเลยฮะอันนี้กลับมาปกติ เทลไม่วิ่งแล้วเทลเดิน เทลเหนื่อยแล้ว อือฮึ อือฮึมืดลงจอมืดลง วิ่งไม่ได้เดินอย่างเดียว อ๋อวิ่งได้ เออแต่เหนื่อยเทลเหนื่อย ไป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  ยิ่งเดินยิ่งมืดยิ่งเดินยิ่งมืด อืม Sonic Sonic มาใช่ไหม นั่นนายหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ <laughs> แล้วเมื่อกี้ใครกัน เออที่นี่มันน่ากลัวจังเลย ดวงตามาอีกแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า เออ เดินอย่างเร็วปกติวิ่งเร็วกว่านี้นะ แต่นี่ขามันเกร็งก้าวไม่ค่อยออก เลยต้องเดินแบบนี้ อือฮึ มีคนมาวาดอะไรไว้บนพื้นก็ไม่รู้ อ้าว แล้วข้างหน้านั่นคือใครล่ะ เอ๊ะหวัดดี Sonic ยิ้มหวานจังเลย โอเคฮะนี่คือ Sonic dot EYX นะครับ Sonic เวอร์ชัน .exe อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม